Dungeon วิญญาณเนี่ยมาได้อะไรนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูก่อนเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้นะครับมันได้ตัวนี่ครับเศษเอาไปแลกเศษตัวละครนะครับในร้านค้าเบตเตอร์เรด
あら、アイテムを交換しないといけないわ。
ก็คืออันนี้ครับหินวิญญาณ นะเวลาเราได้ตัวแดงมาเราต้องใช้ไอเนี้ยไปแลกเพื่ออัพ max level ของเรา max level ตัวละคร ไอตัว dungeon วิญญาณเมื่อกี้มันจะได้ไอตัวเศษด้านบนเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย เอาไปแลกนะครับซึ่งไอตัวแดงเนี่ย มันแลกได้แค่วันละเศษ วันละเศษนะครับซึ่งไอ้ดันเมื่อกี้แหละที่ได้มาแล้วแลกได้แค่วันละเศษวันละเศษแปลว่าอะไร แปลว่ากว่าเราจะอัพตัวแดงให้เพิ่ม max level เป็น50เนี่ย เป็นเดือนนะเป็นเดือน สำหรับสายฟรี ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่มีตัวแดงเนี่ย นะแล้วจะไปหวังเอาน้ำบ่อหน้าเนี่ยก็จะบวกเวลาเพิ่มเข้าไปอีกก่อนจะ max level นะมันนานมากนะครับ ฉะนั้นผมถึงแนะนำนะว่าให้มีตัวแดงอย่างน้อยๆสักตัวหนึ่งแล้วเราก็ไปอัพมันเลย เอาตัวนั้นอะนะไม่งั้นถ้าเรายังไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันซื้อได้แค่วันละเศษนะอย่าลืมนะมันซื้อได้แค่วันละเศษนี่ใช้ทีมนี้แหละ หรือใช้เดลโรนแทนเชดี ใช้เชนเดี๋ยวแล้วเนาะเชแทน เชทีมนี้แล้วกัน เดี๋ยวเล่นให้ดูนะ ดันนี้มันมี basic อยู่ดันนี้ง่ายง่าย ดันนี้สำคัญนะสำคัญมากลงแล้วลงเลยนะ control พี่ดีก่อนอันดับแรก control พี่ดีไปอยู่นี้ก่อนเอาพี่ดีไปอยู่นี้ แล้ว มาให้มันตีพี่ดีแล้วให้พี่ดีแทงนะครับ เนี่ย skill มันจะ fix นะมันจะเป็น pattern เลยนะครับตัวมาเนี้ยเริ่มมามันจะตีรอบวงก่อนเสร็จมันจะทุบพี่ดีหนึ่งที แล้วมันก็จะปาดมันจะปาดเนี่ยปาดเสร็จเรารู้เสร็จปุ๊บเราหลบก่อนเลยวิ่งออกมาก่อนจากให้มันปาด แล้วเสร็จปุ๊บมันจะทำลายพื้น นะทำลายพื้นอุ้ยโดนว่ะ โดนพี่เชเสร็จปุ๊บเราก็หลบ AOE ไปไม่มีอะไรอันนี้เอาพี่เชยืนมาตรงนี้หน่อยไกลๆหน่อยเนี่ยเราเอาพี่ดี้ไปอยู่ทางซ้ายแล้วตัวยิงเราไปอยู่ทางขวาแค่นี้ เนี่ยพี่ปาดไม่โดนไหมปาดเนี่ยถ้าเราไม่เดินออกมาก่อนมันจะโดนนะครับไอ้ท่าปาดเมื่อกี้ ไอ้อันนี้ไม่มีอะไรนะไอ้วงนี้เพื่อนๆก็หลบเอาเนี่ยแล้วที่เหลือไอ้ damage ทำไป แค่นี้เองนะครับสำหรับดันนี้ง่ายๆนะ นี่ปาดเสร็จถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนมาก่อนแรงนะครับท่าปาดเมื่อกี้แรงมาก เสร็จท่านี้ก็ไม่มีอะไรนะทลายพื้นเนี่ย แล้วก็เอาพี่ดีหลบไปแล้วก็กลับมาที่เดิม นะครับแล้วอันนี้ก็จบแค่นั้นแล้วก็ pattern เดิมแล้ว แล้วก็เอาหินทุบปะหินทุบ หินทุบแล้วก็จะปาดถูกไหมปาดเดินออกมาก่อนเดินมาก่อนจะได้ไม่โดนเนี่ยเทคนิคนะครับเล่นง่ายๆ อันนี้ก็หลบเหมือนเดิมไอ้ปาดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะโดนกันแล้วเวลาเราโดนมันจะแรงแล้วจะตายนะครับไอ้ท่าปาดอะ พยายามอย่าโดนเนี่ยมีพี่ดี้เนี่ยมันก็รับตีนได้ทุกอย่างอะ จบแล้วพี่ดี้นะมีพี่ดี้ก็จบแล้วพี่ดี้ สบายอ่ะพี่ดีแทงได้ทุกอย่าง ทุกคอนเทนต์ PVE พี่ดีตัวเดียวจบ เนี่ยวิธีลงดัน ไอเนี่ยดันชื่ออะไรนะดัน dungeon หินวิญญาณนะครับ เนี่ยโดนทีหนึ่งไหมเฮ้ยไม่โดนเลยนะผมหลบได้ตลอดได้ไงวะ ปกติผมจะโดนบ้างนะไอ้ท่าปาดเมื่อกี้ท่าปาดมันต้องเดินออกมาก่อน1 step อะเราต้องอ่าน skill บอสก่อนนะครับ เนี่ยทุบพื้นโอ้เนี่ยแรงอยู่ทุบพื้นแรงอยู่นี่ปุ๊บแล้วก็ปาดนี่ปาดปาดเลยเดินออกมาก่อน เนี่ยจบละ ก็ทลายพื้นอุ้ยนี่โดนนี่ เสียวแทนเว้ยโอ้พี่ลินนี่แกก็เดินล่อตีนจังเลยอ่ะโอ้พี่ลิน สังเกตดูตัวเราด้วยนะกินพื้นที่สีแดงหรือเปล่าแล้วก็ control ทีละตัวด้วยนะ น่าจะได้ rank A เนี่ยปาดตายเห็นปะ เอา แล้วพี่ดีเอ้ยพี่ดีตายแล้วพี่ดี พี่ดี เห็นไหมเมื่อกี้พี่ดีดองเจอปาดเห็นไหมดีมีพี่ลินคอยชุบ โอ้โหมันปาดแรงมากนะครับอุ้ยโดนเกือบ ต้องมีสมาธิหน่อยนะพี่ดีแน่เจอปาดทีเดียวครับรถคว่ำเลยครับพี่ดี โอ้โห แม่พระป่าคว่ำครับ แตก ดีนะมีพี่ลินคอยชุบอยู่ น่าจะได้แค่ A นะเวลาหมดก่อน damage ไม่พอนะครับช่างมันอันนี้ตายไป จบได้ rank A ก็โอเคแล้วนะครับ rank A จบนะครับ เนี่ยได้13เหรียญ จริงๆถ้าให้ดีมันต้องได้20นะฮะ20เหรียญ แหลมก็คือมันจะได้วันละเศษแดง วันละเศษแดงนะพี่ดีพี่อะไรพวกเนี้ยนะฮะ เนี่ยจบละ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ทิกและที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับผม